สวัสดีค่ะ จากช่อง ariya เก้าหกสามห้าเก้า นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาถักหมวก แบบที่เจ็ดกันนะคะ แบบที่เจ็ดนะคะ ลายนี้นะคะ เป็นลายที่เจ็ดนะคะ ของหมวก เราจะเป็นหมวกไหมพรมถวายพระนะคะ ลายนี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้ไหมพรม สี่พลายนะคะ เส้นเดียวค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้สีหกแปดนะคะ เป็นยี่ห้อนี้นะคะ เราจะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เป็นสีนี้นะคะ ศูนย์หกแปด จะได้สีนี้ แต่ถ้าเป็น ศูนย์หกเก้า นะคะ ก็จะสีเข้มขึ้นนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ สีคล้ายๆกัน แต่ว่าสีตัวนี้จะเข้มกว่านะคะ ตัวนี้จะสว่าง ตัวนี้จะสว่างกว่านะคะ หกแปด จะสว่างกว่า หกเก้า นะคะ นี่นะคะ เลือกได้เลยนะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ ที อี บี ที บี อี เราจะ ลิงก์ไว้ที่ เราจะมีลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆสนใจจะเป็น ไหมพรมตัวเดียวกันกับเรานะคะ ก็ สั่งซื้อที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ แบบที่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะใช้เข็มขนาด สามจุดศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ หรือ ทิวลิปสองหัวนะคะ เบอร์เราจะใช้เป็นด้าน นี้นะคะ ห้าทับ ห้าทับศูนย์นะคะ ห้าทับศูนย์ จะหัวเข็มขนาดเดียวกันนะคะ สามมิล ประมาณ สามมิลนะคะ ไหมพรมสี่พลาย เส้นเดียวนะคะ เราจะใช้เส้นเดียว วันนี้เราไม่ใช้เส้นคู่นะคะ นี่ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะคริลิกนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจาก หมวกหนึ่งใบนะคะ ใช้ ไหมพรมหนึ่งก้อนนะคะ หนึ่งก้อนก็หนึ่งก้อนเท่านี้นะคะ ก็คือหนึ่งร้อยกรัมค่ะ หนึ่งร้อยกรัมจะได้หมวกหนึ่งใบพอดีนะคะ หนึ่งร้อยกรัม ไม่มีบอก ตอนนี้ประมาณเก้าสิบหรือหนึ่งร้อยนะคะ ค่ะ เราก็จะเริ่มจากทำ ผูกไหมให้เป็นห่วงนะคะ แบบนี้ เริ่มต้นนะคะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ แทงหัวเข็มนะคะ เข้าที่โซ่ห่วงแรกนะคะ เพื่อให้เป็นห่วงเป็นวงกลมนะคะ ควักธรรมดาค่ะ ก็จะได้ห่วงเล็กๆแบบนี้ นี่นะคะ ห่วงเล็กๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ พอสองคอค่ะ ที่ในวงกลมนะคะ ในวงกลมนะคะ ตรงนี้ ทั้งหมด สิบเก้า สิบเก้าหลักค่ะ หนึ่ง สิบเก้าหลักนะคะ รวมกับหลักโซ่นะคะ เป็นยี่สิบหลักนะคะ เราจะพอสองคอทั้งหมด สิบเก้าหลัก รวมกับหลักโซ่ก็จะเป็นยี่สิบหลักนะคะ สองค่ะ สาม พอสองคอนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ วนไปทั้งหมด ยี่สิบ หลักนะคะ อ๋อ สิบเก้า หลักนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูแถวที่สองกันอีกทีหนึ่งค่ะ สำหรับแถวนี้นะคะ ก็พอสองคอค่ะ ทั้งหมด สิบเก้า หลักวนไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนเชื่อมต่อของแถว แถวที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อแถวที่สองกันอีกทีนึงนะคะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราถักมาได้ทั้งหมด สิบเก้า หลักแล้วนะคะ นี่นะคะ ถ้านับหลักโซ่เป็นหนึ่ง หนึ่งหลักนะคะ หลักที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบ หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ รวมกับหลักโซ่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเชื่อมต่อนะคะ แถวแรกนะคะ ควักธรรมดามาเลยนะคะ ที่บนหลักที่เป็นหลักโซ่เนี่ยนะคะ นี่นะคะ เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่สองนะคะ แถวที่สองเราจะเริ่มต้นที่โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ พอสองคอค่ะ ที่ หลักที่เป็นหลักโซ่นะคะ หลักที่เป็นหลักโซ่หลักนี้นะคะ หลักแรกเนี้ยนะคะ ที่เป็นโซ่เหมือนกันนะคะ เราก็จะนับเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ หลักที่หนึ่งเราจะปกติแล้วเราก็จะ พอสองคอนะคะ อพอสองคอคล้องจากด้านหลังตรงนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้โซ่ตัวนี้นะคะ เป็นหลักที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหลักที่สองนะคะ เราก็จะพอสองคอคล้องจากด้านหน้าหลักที่เป็นหลักโซ่นะคะ คือหลักที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เท่ากับว่า โซ่หลักแรกนะคะ เป็นคล้องจากด้านหลัง โซ่หลักที่ <laughs> พอสองคอนะคะ หลักที่สองนะคะ คือคล้องจากด้านหน้านะคะ ของหลักที่หนึ่งที่เป็นหลักโซ่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่สองค่ะ หลักที่สอง นับจากหลักโซ่ด้วยนะคะ หนึ่งหลักค่ะ ต่อไปค่ะ พอสองคอคล้องจากด้านหน้าค่ะ หลักที่สองหลักเดิมค่ะ หลักเดียวกัน หนึ่งหลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอคล้องจากด้านหน้าค่ะ หนึ่งหลักค่ะ สำหรับแถวที่สองนี้นะคะ เราก็จะถักแบบนี้วนไปนะคะ พอสองคอคล้องจากด้านหน้านะคะ หนึ่งหลัก แล้วก็คล้องจากด้านหลังนะคะ หลักเดียวกัน พอสองคอนะคะ คล้องจากด้านหลังนะคะ หนึ่งหลัก แล้วก็คล้องจากด้านหน้าหนึ่งหลักนะคะ ที่หลักเดียวกันนะคะ วนไปจนครบแถวเลยนะคะ เราจะเริ่มจากพอสองคอคล้องจากด้านหลังก่อนนะคะ หลักถัดไปนะคะ หลักถัดไปคือหลักที่สี่นะคะ เราจะคล้องจากด้านหลังก่อน แล้วก็พอสองคอพอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักเดิมนะคะ หลักเดียวกันคือหลักที่สี่นะคะ หนึ่งหลักค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ วนไปเลยนะคะ ทุกหลักเลยนะคะ จนมาครบแถวเอ่อหลักสุดท้ายนะคะ หลักนี้นะคะ หลักสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาต่อ เราเรามาดูตอนเชื่อมต่อหลักที่แถวที่สองแล้วก็ ขึ้นแถวที่สามกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่สองนะคะ เราถักเสร็จแล้วนะคะ มาถึงหลักสุดท้ายหลักนี้นะคะ เราก็จะเชื่อมต่อแถวที่สองเข้ากับหลักแรกนะคะ ที่เป็นหลักโซ่นะคะ หลักนี้ค่ะ ควักธรรมดามาเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่สามนะคะ แถวที่สามเราจะ เริ่มต้นที่โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลักโซ่ โซ่ห้าเป็นหลักแรกนะคะ ต่อไปเป็นหลักที่สองนะคะ หลักที่สองเราจะพอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหลังหลักแรกนะคะ หนึ่งหลักค่ะ เราจะเท่ากับว่าตอนนี้เราคล้องจากด้านหลังไปสองหลักนะคะ คือหลักโซ่หลักที่หนึ่ง แล้วก็พอสองคอหลักที่สองนะคะ ต่อไปเป็นหลักที่สามนะคะ เราจะพอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่สองค่ะ หลักนี้นะคะ พอสองคอคล้องจากด้านหน้าหลักที่สอง สองหลักค่ะ ในหลักเดียวกัน หนึ่ง สองค่ะ หลักที่สอง หลักเดิมหลักเดียวกันนะคะ หนึ่งหลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พอสองคอคล้องจากด้านหลังค่ะ คล้องจากด้านหลังหลักถัดไปนะคะ หลักนี้นะคะ สองหลักค่ะ ที่หลักเดียวกัน หนึ่งค่ะ พอสองคออีกทีหนึ่ง บนหลักเดียวกันค่ะ ด้านจากด้านหลังเหมือนกันนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ หลักถัดไป หลักที่สี่ สองหลักค่ะ บนหลักเดียวกัน หนึ่ง สองค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แถวที่สามนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ วนไปจนครบแถวเลยนะคะ ก็คือพอสองคอคล้องจากด้าน ด้านหลัง สองหลักบนหลักเดียวกัน แล้วก็คล้องจากด้านหน้า สองหลักบนหลักเดียวกัน สลับกันไปนะคะ วนไปจนครบแถวนะคะ ก็คือถ้า หลักที่อยู่ด้านหลังเราก็คล้องจากด้านหลังค่ะหลักที่อยู่ด้านหน้าเราก็คล้องจากด้านหน้านะคะมันสลับกันอยู่แล้วนะคะด้านหลังหนึ่งหลักด้านหลังสองหลัก หนึ่งหลักนะคะเราก็จะคล้องจากด้านหลังสองหลักแล้วก็ด้านหลังสองหลักเหมือนกันนะคะไปจนครบแถวเลยนะคะ อันนี้คือแถวที่สามนะคะ ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะแล้วเดี๋ยวมาดู ต่อแถวที่สี่กัน อีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับตอนนี้ก็แถวที่สามตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่สามนะคะเราเสร็จแล้วนะคะได้แบบนี้นะคะ แถวที่สามเสร็จแล้วได้แบบนี้ต่อไปจะเป็นแถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่เราก็จะเริ่มต้นที่โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ พอสองคอค่ะ หลักโซ่เป็นหลักที่หนึ่งนะคะพอสองคอค่ะที่บนหลักถัดไปคล้องจากด้านหลังนะคะเพราะว่า แถวที่สามนะคะเราคล้องจากด้านหลังแถวที่สี่นะคะเราก็จะคล้องจากด้านหลังด้วยนะคะพอสองคอคล้องจากด้านหลังนะคะ หลักถัดไป หนึ่งหลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะเท่ากับว่าเรามีสองหลักแล้วนะคะเป็นหลักที่เป็นหลักโซ่นะคะ กับพอสองคอหนึ่งหลักค่ะ ต่อไปค่ะพอสองคอหลักที่ หลักถัดไปนะคะหลักนี้นะคะ แถวที่สามนะคะเราคล้องจากด้านหน้านะคะสองหลักนะคะแถวที่สี่เราก็จะพอสองคอคล้องจากด้านหน้าสองหลักเหมือนกันค่ะ บนหลักถัดไปนะคะหนึ่งหลักค่ะ แล้วก็พอสองคอค่ะคล้องจากด้านหน้าหลักถัดไปค่ะหนึ่งหลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะพอสองคอคล้องจากด้านหลังค่ะ หนึ่งหลักค่ะบนหลักถัดไป พอสองคอคล้องจากด้านหลังค่ะบนหลักถัดไปค่ะหนึ่งหลักค่ะ ต่อไปค่ะพอสองคอคล้องจากด้านหน้าค่ะ บนหลักถัดไปค่ะหนึ่งหลัก พอสองคอคล้องจากด้านหน้าค่ะบนหลักถัดไปหนึ่งหลัก จะได้แบบนี้นะคะ จะสังเกต <laughs> จะสังเกตว่าด้านหน้านะคะเราจะพอสองคอ คล้องจากด้านหน้านะคะสองหลักแล้วก็พอสองคอคล้องจากด้านหลังนะคะสองหลักนะคะเราจะถักแบบนี้วนไปเลยนะคะจนครบรอบแถวนะคะแถวที่สี่นะคะ พอสองคอคล้องจากด้านหน้านะคะสองหลักแล้วก็คล้องจากด้านหลังสองหลักค่ะสลับกันไปนะคะจนครบแถวนะคะจนมาถึงแถวนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อแถวที่ ห้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ สำหรับแถวที่สี่นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ